สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comments ครับ วันนี้เรามีเรื่องราวใหม่ๆ จะมานำเสนอนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะภาษาอังกฤษนะ จัดโดย EF English Proficiency Index หรือตัวย่อคือ EPI นะครับ เป็นทักษะภาษาอังกฤษนะ EF English Proficiency Index หรือ EFEPI คือการจัดอันดับประเทศในโลกตามทักษะภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ซึ่ง EFEPI เนี่ยเผยแพร่ประจำทุกปีนะครับ เป็นเกณฑ์มาตรฐานสากลที่สำคัญสำหรับความสามารถทักษะทางภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่นะ และในปีนี้ครับเขาก็จัดออกมาแล้วในปี 2023 นะ เขาจะมีอ้างอิงจากผลทดสอบผู้ใหญ่จำนวน 2,200,000 คนนะครับ ใน 113 ประเทศทั่วโลกนะ แล้วก็นั่นแหละฮะ ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเขาก็มีผลออกมาแล้วตามตารางนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทักษะภาษาอังกฤษของประเทศในอาเซียนเนี่ย สูงที่สุดก็เป็นสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์อยู่อันดับ 2 ของโลกเลยนะฮะ อันดับ 1 ของโลกเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์นะ หรือประเทศฮอลแลนด์ ส่วนสิงคโปร์เป็นอันดับ 2 ของโลกนะ ได้สกอร์ไป 631 คะแนน อันดับ 2 ของอาเซียนก็เป็นฟิลิปปินส์กับมาเลเซียนะครับ คือสิงคโปร์อยู่ในระดับที่แบบมีความสามารถสูงมากนะ ส่วนฟิลิปปินส์กับมาเลเซียอยู่ในระดับความสามารถสูงนะ อันดับ 20 แล้วก็ 25 ของโลก ส่วนเวียดนามก็อยู่อันดับกลางๆนะครับผม มีความสามารถปานกลาง ส่วนความสามารถต่ำก็คืออินโดนีเซียกับเมียนมา ส่วนความสามารถที่แบบความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่แบบต่ำมากนะ ก็จะมีกัมพูชาอันดับ 98 ของโลก และไทยแลนด์อันดับ 101 ของโลก ประเทศไทยได้แค่ 416 คะแนนเองนะครับ ต่ำกว่ากัมพูชาอีกนะ นั่นแหละฮะ หลังจากข้อมูลนี้เผยแพร่ออกมา แล้วก็มีชาวอาเซียนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ ของชาวอาเซียนนะ ว่าเขารู้สึกยังไงฮะ ที่กัมพูชาเนี่ย อันดับดีกว่าไทยนะ ไทยอันดับสุดท้ายเลยนะ จัดมาทั้งหมด 113 ประเทศนะครับ แล้วไทยอยู่อันดับ 101 อ่ะ เกือบท้ายๆเลยแหละ มาฟังความคิดเห็นกันของชาวอาเซียนกันนะครับ เป็นความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นของชาวกัมพูชานะ มาเลยคนแรกเลย ชาวกัมพูชาเขาก็บอกว่า ผมคิดว่าภาษาอังกฤษในประเทศกัมพูชาของเราตอนนี้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะในกลุ่มประชากรหนุ่มสาววัยรุ่นของเราภาษาอังกฤษดีมาก ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ <laughs> ดีกว่าประเทศไหนอะ <laughs> ดีกว่าไทยอะจริงดีใจใหญ่เลยกัมพูชา หลังจากนั้นก็มีคนไทยมาตอบครับ คนไทยเขาก็บอกว่า ฉันไม่สนด้วยซ้ำฉันคิดว่าผู้คนในประเทศของฉันสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ฉันคิดว่าประเทศของฉันดีกว่าบางประเทศที่นี่ด้วยและฉันก็ภูมิใจที่เป็นคนไทยคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นั้นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาฉลาด ทิ้งไว้ให้คิดดูนะภาษาอังกฤษมันก็เป็นแค่ภาษาเท่านั้นเอง ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของคนไทยครับคนไทยเขาก็บอกว่า ไม่ต้องกังวลเพราะคนในประเทศเราส่วนใหญ่มีความเชี่ยวชาญภาษาไทยอยู่แล้วเราอยู่ประเทศไทยแล้วก็ต้องพูดไทย ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษ <laughs> คนไทยแล้วคนไทยคนที่สองก็มาพูดต่ออีกนะครับเขาก็บอกว่าความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนไทยอีกคนนึงนะครับคนไทยเรานี่แหละเขาก็มาพูดว่า ประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครเลยมักจะพูดเฉพาะภาษาของบรรพบุรุษของตนเองเท่านั้น มีความภูมิใจนะครับ ว่าเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาตินะ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนฟิลิปปินส์นะครับเขาก็บอกว่าสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆเทียบไม่ได้กับประเทศอื่นๆอย่างฟิลิปปินส์ ก็จะบอกว่าฟิลิปปินส์ ดีกว่าสิงคโปร์นะสิงคโปร์มันเล็กเกินไปอะไรประมาณนี้นะแต่ละชาติเขาก็มีความรักชาติของตัวเองเหมือนกันนะคนไทยเราก็รักไทย ฟิลิปปินส์เขาก็รักประเทศของเขา หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบนะครับเขาก็บอกว่า ประชากรสิงคโปร์ส่วนใหญ่สามารถพูดและเขียนภาษาอังกฤษได้ในขณะที่ชาวฟิลิปปินส์มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและเขียนได้ หลังจากนั้นฟิลิปปินส์ก็มาตอบครับฟิลิปปินส์ก็หัวร้อนขึ้นมาทันทีนะ ฟิลิปปินส์หัวร้อนแล้วก็มาตอบว่าสิงคโปร์มีประชากรเพียงแค่6ล้านคนเท่านั้นเทียบกับฟิลิปปินส์ที่มี107ล้านคนไม่ได้ประเทศเราเป็นรัฐหมู่เกาะด้วยซ้ำจะให้พูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนเหมือนสิงคโปร์ได้ยังไง หลังจากนั้นก็มีคนมาเลเซียมาตอบครับแสดงความยินดีเขาก็มาบอกว่าแสดงความยินดีกับประเทศไทยวัฒนธรรมที่เข้มแข็งภาษาไทยที่เข้มแข็ง อันนี้เขาชมด้วยใจจริงหรือเขาประชดเนี่ยเอ้ย มาเลเซีย หลังจากนั้นก็มีคนชาวเวียดนามนะครับเวียดนามเขาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เราต้องการความสามารถทางภาษาอังกฤษในระดับแค่ปานกลางเท่านั้นก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเรามีภาษาของเราเอง เวียดนามเขาก็มีภาษาเวียดนามของเขาอะนะ คนมาเลเซียเขาก็บอกโอเคโอเคฉันเห็นด้วยกับคุณแต่ภาษาอังกฤษยังคงเป็นภาษาที่สองสำหรับฉันฉันรักภาษาและวัฒนธรรมของตัวเองแต่ภาษาอังกฤษคือภาษาสากลระดับโลกเราต้องพูดได้เขียนได้สิ อะไรประมาณนี้นะครับมาเล หลังจากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบนะครับเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะเขาก็บอกว่า ฉันสามารถพูดได้เลยว่าคนไทยเบื่อทักษะภาษาอังกฤษเพราะว่าระบบการศึกษาของไทยนั่นเองไหน ระบบการศึกษาของไทย จริงหรือเปล่า ก็อาจจะจริงมั้งไม่แน่ใจ คนไทยเราเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่อะไรประถม มัธยมจนถึงมหาลัยนะแต่สุดท้ายเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะสื่อสารไม่ค่อยได้จะเป็นเพราะ ระบบการศึกษาเหรอไม่แน่ใจแต่ผมว่านะในความคิดส่วนตัวผมนะลึกๆนะเป็นเพราะเราอายไม่กล้าพูดมากกว่านะ เราอายอ่ะเราไม่กล้าสื่อสารกับชาวต่างชาติหรืออะไรคือเรากลัวเราพูดไปแล้วมันผิดแล้วเขาจะหัวเราะเยาะกลัวพูดผิดอ่ะแล้วเขาจะแบบดูถูกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราสมมุติไปอยู่ต่างประเทศนะ แล้วเราแบบคือต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้เราก็ต้องพูดให้ได้อะไรเงี้ยมันก็คงไม่อายมันก็คงพูดได้เองอ่ะแต่พออยู่เมืองไทยไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษมันก็เลยเจอชาวต่างชาติเราก็เลยอายที่จะพูดพออายที่จะพูดมันก็เลยไม่ได้ฝึกมันก็เลยพูดไม่ได้น่าจะประมาณนั้นนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะ <laughs> ขอแทรกคอมเมนต์ของแอดมินเองเข้าไปนิดนึงประมาณนี้แล้วกันครับ หลังจากนั้นก็มีคนไทยเรานะเข้ามาตอบนะเขาก็บอกว่าอันดับท้ายๆก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเราจงเข้มแข็งแบบประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเดี๋ยวผมขอไปดูคะแนนของญี่ปุ่นหน่อยว่าญี่ปุ่นเขาได้อันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะเดี๋ยวหาข้อมูลให้ดูแป๊บนึงครับโอเคเจอแล้วญี่ปุ่นอันดับ87ของโลกนะครับอยู่ในระดับความสามารถต่ำนะ87ของโลกก็ไม่ได้ดีกว่าไทยมากนักนะไทย101ญี่ปุ่น87เฮ้ยญี่ปุ่นภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งเหมือนกันเนาะ คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของคนไทยนะครับคนไทยคนนี้เขาก็บอกว่า เรารักและภูมิใจในภาษาไทยของเรา ก็มีคนไทยเข้ามาตอบอีกนะบอกว่า แต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลนะครับต้องยอมรับว่าประเทศเราส่วนใหญ่แทบจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราควรเรียนรู้และปรับปรุงนะครับ คนไทยอีกคนนึงเขาก็มาตอบนะอันนี้เขาก็อ๋ออันนี้คนที่เข้ามาตอบเขาความคิดเหมือนผมเลยนะเขาก็บอกว่า ปัญหาส่วนใหญ่นะคือคนไทยเราฟังเข้าใจนะแต่เราไม่กล้าพูดเพราะกลัวผิดไวยากรณ์ผิดแกรมมานึกคำศัพท์ไม่ออกนี่แหละปัญหาของคนไทยเรา ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนมาเลเซียครับมาเลเซียคนนี้ เขาก็บอกว่าฉันคิดว่าทักษะ ภาษาอังกฤษของไทยดีกว่าอินโดนีเซียนะ อันนี้น่าจะเป็นความคิดเห็นแบบ คือคนมาเลเขาไม่ค่อยชอบคนอินโดนะเขาก็เลยเข้าข้างไทยดีกว่าอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เห็นอันดับของไทยต่ำสุดเขาก็เอ้ยบอกไทยยังไงก็ดีกว่าอินโด คุณ คนไทยอีกคนนึงเขาก็เข้ามาตอบนะครับเขาก็บอกว่า ผมว่าตอนนี้นะไม่ใช่แล้วนะครับเด็กสมัยใหม่ส่วนมากในไทยนะจะเก่งภาษาอังกฤษและแม่ค้าย่านท่องเที่ยวก็พูดภาษาอังกฤษได้นะครับมันก็จริงนะแม่ค้าย่านท่องเที่ยวคือเขาต้องใช้ในชีวิตประจำวันเองครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนักท่องเที่ยวก็พูดภาษาอังกฤษเราก็อยากขายของได้เราก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะเราก็ต้องพูดได้บ้าง แต่คือพูดได้ในการค้าขายนะเขาถาม how much เราก็ตอบเท่านั้นบาทเท่านี้บาท แต่ถ้าเขาถามแบบเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปอ่ะที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้าแม่ค้าเราก็อาจจะตอบไม่ได้ก็ได้นะครับผม ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนมาเลเซียนะครับที่เขาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะเขาก็บอกว่าฉันมาจากมาเลเซียและทำงานอยู่ในบริษัทในประเทศไทย ฉันไม่มีปัญหาในการสื่อสารภาษาอังกฤษกับเพื่อนร่วมงานจากประเทศไทยเลยนะ ไม่เป็นไรถ้าภาษาที่สองของเราไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่เราก็พอที่จะรู้ในการสื่อสาร ฉันจะบอกให้นะ ภาษามาเลเป็นภาษาแรกของฉัน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง และภาษาอาหรับเป็นภาษาที่สามของฉัน ฉันไม่มีความเชี่ยวชาญในภาษาเหล่านี้ทั้งหมดเลย แต่เนื่องจากในชีวิตประจำวัน ฉันต้องใช้มัน ฉันจึงต้องผสมผสานระหว่างสามภาษานี้เข้ามาด้วยกันให้ได้ ให้ฉันพูดให้ได้ คือเขาพูดทั้งมาเลทั้งอังกฤษแล้วก็อาหรับนะ เขาบอกว่าใช้ในชีวิตประจำวัน คือคนเราถ้ามีความจำเป็นที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะหมายถึงเอาภาษาอังกฤษมาใช้ในชีวิตประจำวันนะเราก็จะพูดได้เองโดยอัตโนมัตินะ แต่คนไทยเราไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันขนาดนั้นไง นอกจากคุณไปอยู่ต่างประเทศนะ มีคนไทยอีกคนนึงเขาเข้ามาตอบนะเขาก็บอกว่าทำไมต้องหัดพูดภาษาอังกฤษมันน่าภูมิใจตรงไหน ไปดูหนังที่เมเจอร์หรือ EGV ก็เห็นดาราฮอลลีวูดที่เป็นฝรั่งพูดไทยกันทั้งเรื่องเลย ใครๆก็อยากพูดภาษาไทยเว้ย <laughs> ดูหนัง ฝรั่งอะหนังฮอลลีวูดอะฝรั่งเขายังพูดไทยเลยอะดูหนังจีนคนจีนเขายังพูดไทยเลยอะดูหนังเกาหลีดูซีรีส์เกาหลีเกาหลีเขายังพูดไทยเลยอะใช่ คนนี้พูดถูก ก็มีแต่คนพูดไทยทั้งนั้นแหละแหม <laughs> ความคิดเห็นถัดไปก็โอ้โหเวียดนามครับ เวียดนามก็เข้าข้างไทยนะคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าไม่มีทางฉันคิดว่าคนไทยค่อนข้างเก่งภาษาอังกฤษนะเหตุใดพวกเขาจึงถูกจัดอันดับให้ต่ำมากต่ำกว่ากัมพูชาอีกฉันคิดว่าคนไทยเก่งกว่ากัมพูชาอีกนะ <laughs> ขอบคุณครับเวียดนามครับ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์คนนี้เขาก็บอกว่ามีเพียงประเทศสิงคโปร์มาเลเซียและฟิลิปปินส์เท่านั้นที่มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการนะครับ ส่วนประเทศอื่นๆเหล่านั้นมีภาษาของตนเองอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งภาษาอังกฤษมากมายนัก และเขาคนนี้เขาก็รู้สึกหงุดหงิดนะที่แบบว่ารำคาญมากเลยที่ทำไมคุณใช้ความสามารถทางภาษาอังกฤษมาเป็นเครื่องมือในการวัดหรือกำหนดคุณภาพมาตรฐานของประเทศหรือประชาชนนั้นว่าระบบการศึกษาเขาดี การปกครองเขาดีเศรษฐกิจเขาดีเพียงเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาดีมันไม่ใช่ ภาษาอังกฤษมันก็เป็นแค่ภาษาภาษาหนึ่งเท่านั้นส่วนในการวัดทางด้านคุณภาพมนุษย์ต้องเอาหลักเกณฑ์อื่นมาวัดมากกว่าที่จะเอาหลักเกณฑ์ด้านภาษาอังกฤษมาวัด ฟิลิปปินส์คนนี้พูดดีขอบคุณครับฟิลิปปินส์ครับ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนไทยครับ คนไทยคนนี้เขาก็บอกว่า คนไทยพูดและเขียนภาษาไทย ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่พวกคุณเอามาแชร์ แต่คุณรู้ไหม ประเทศญี่ปุ่นประเทศเขาเจริญกว่าอาเซียนมาก แต่ภาษาอังกฤษของเขาแย่กว่าประเทศในอาเซียน ความคิดเห็นสุดท้ายเป็นของคนไทยครับมาปิด นะเขาก็บอกว่าหลายคนบอกว่าภูมิใจที่มีภาษาไทยเป็นของตัวเอง คือแม้แต่ชนเผ่าเล็กๆกลางเกาะในทะเลหรือกลางป่าเขาก็มีภาษาของตัวเองมันเป็นเรื่องปกตินะ บางคนบอกว่าเพราะไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นเลยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ และบางคนบอกว่าญี่ปุ่นเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษยังเจริญ คือจะบอกว่าคือคนญี่ปุ่นเขาแตกต่างจากคนไทย คนญี่ปุ่นเขามีระเบียบมีความทุ่มเทจริงใจในเกือบทุกระดับของสังคม อย่าเทียบกันเลยนะ มันน่าอายมาก มันยากเหรอที่จะยอมรับว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ รู้ตัวเร็วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุด แต่ถ้ายังไม่รู้จักแก้ปัญหา เราก็จะอยู่อันดับที่ 101 ต่อไปแบบนี้แหละ ฝากไว้ให้คิดว่าคนไทยเราต้องฝึกภาษาอังกฤษให้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ